เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นไฮไลท์จากการไลฟ์สดของผมในช่วงเกมอัปเดตนะฮะซึ่งบอกเลยว่าใครที่มาเล่นไม่ทันคือพลาดมากครับเพราะนอกจากว่าเราจะได้เพชรฟรีแล้วนะฮะเรายังได้เล่นอาวุธแปลกๆใหม่ๆที่แอดมินนั้นยังไม่เปิดเผยมาในเกมด้วยนะครับอย่างหนึ่งเลยนะฮะที่ผมจำได้นั่นก็คือขวานแอดมินครับที่มีความสามารถคือไม่ว่าจะตี monster ตัวไหนนะฮะ monster ตัวนั้นก็ตุยหมดครับและยังสามารถตัดต้นไม้ใหญ่เพียงครั้งเดียวนะฮะต้นไม้ใหญ่นี่ขาดเลยและยังมีอย่างอื่นอีกมากมายครับที่แอดมินนั้นเสกมาให้เราเล่นนะฮะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้กันเลยครับนินจาไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ วี สี่ Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพและยังมีบริการรับฟาร์มเพชรรับฟาร์มวันบริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่นเช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจอย่าลืม วี สี่ Shop
รอเพื่อนไหมรอเพื่อนไหม
โอ้เล่นได้สิบคนเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือง่ายโอเคปะ
สามคนใช่ไหมมีมีใครมาอีกไหมไม่มีเนาะ
ปะเข้าเข้า ไม่มีไม่มี
อ่า โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอาเฮ้ยเค้กมาไง กินเลย
แมมมอสมาในกองไฟ
นะเฮ้ยกันกล้วย
แมมมอสมา ฆ่ามันได้ไหม
กันกล้วย เฮ้ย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 
ฆ่าได้ฆ่าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 มันไล่ฆ่า
เฮ้ย เฮ้ย ตาย ตาย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อย่าอย่าทำอย่าน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องพายพุทรากระแทก
คือเขาตัดต้นไม้เราได้เรื่อยอ่ะ
เหรอ
เออตัดต้นไม้เราได้เรื่อย
ตัดต้นไม้แล้วได้เรื่อยเฮ้ยเดี๋ยวเขาลองตัดบ้าง
ใช่
แล้วเขาตัดไม่ได้เขาตัดได้ปะ
เมื่อกี้มันขึ้นเตือนอะไรบนหัวก็ไม่รู้แล้วได้เลื่อยมา
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรตอบวะ
อันนี้หล่นมาอีกแล้วไอ้เขียวๆอันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อันเอาอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว อันนี้อะไร <laughs> ผมได้อะไรมาไม่รู้ ตัวมาดูนี่ก็ได้เขาได้อะไรมาเดี๋ยวเขาไปให้ดู
ฮะ
ได้อะไรมาวะเนี่ยนี่มันคืออะไร
เอ้าได้มาเหมือนกัน
เออนี่แหละเออได้เหมือนกันได้เหมือนกันอันเนี้ย นี่ได้มาเหมือนกันได้มาเหมือนกัน
โอเคตัดต้นไม้ต่อ
นี่ไง
เอา เปลี่ยนไปช่วยเด็กมาเหรอ
บ้าน บ้านต้นไม้ใช่ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่ทำไมบ้านกูมั่วซั่วแบบนี้เนี่ย เอาเฮ้ยทำไมได้อะเนี่ยทำไมได้วะ
กี้มันบอกว่าครบผู้เล่นห้าล้าน
บอกว่า โอ้ผู้เล่นเฮ้ยนี่คนเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอาหารมนุษย์ต่างดาวอาหารมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย ใช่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 
อู้กิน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  เฮ้ยเอาอย่างอื่นดีเอาอย่างอื่นน่ะ เฮ้ยเขาได้ปืนปืนเอเลี่ยนมาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมอาชีพกูกลายเป็นเอเลี่ยนเนี่ย
ใส่คลาสให้เราเฉยเลย
อาชีพ อาชีพนินจาหายกลายเป็นเอเลี่ยนเฉยเลย
เขาได้ปืนเอเลี่ยนมาสองกระบอก
เอ้า
<chuckles>
เอ้า
เพชร เพชร เพชรเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรมา
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้เพชรแล้ว ได้เพชรแล้วนี่ไงฝนเพชร
โอ้ยเพชรเพชร เพชรเอ้าทำไมเก็บไม่ได้วะ
ไม่ได้ มันเข้าตัว ลอยเข้าตัวแล้ว
อ๋อโอเค
ได้รับหนึ่งเพชร เอ้า เก็บเลย เก็บเลย
เก็บไม่ได้อ่ะ
เก็บเลย สาม เพชร เขาได้ สาม เพชร ไม่ เราเดินใส่เพชรเลย มัน เราจะได้เพชร
อ๋อต้องเดินใส่โอก็ว่าอยู่เดิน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 ใส่เดินใส่
ใช่
เย้เดินใส่เพชรเย่
ได้มา เราได้มาสักเพชรไหม บอกว่าให้ไปที่ ดรอป red rat อะไรหนูแดงอะไรสักอย่างหนึ่งใกล้ๆไฟ
ใกล้ๆไฟ
สแปมใกล้ๆไฟบนท้องฟ้า
บนท้องฟ้าด้วย อะไรอะอะไรนี่ตัวตัวนี้นี่นี่นี่ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
สีแดง
อะไรวะเฮ้ย กองแดง
กล้องกล้องกล้อง
กองแดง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 
กล้องแดง ไปก่อนได้ก่อนก่อนได้ก่อน เกิดก่อนได้ก่อน อ้าวได้เรื่อย <chuckles>
คุณนายด้วย โอ
เฮ้ย ได้กันทุกคน ได้กันทุก้คนกล่องนี้เปิดได้ทุกคน
อืมโอเคโอเคครับโอเคโอเคเปิดได้ทั้งสองคนเลยโอเคโอเค
คนพร้อมหรือยัง เอเลี่ยน
เอเลี่ยนมาทำไมจะบุกบุกบ้านเราเลยเหรอเอเลี่ยนจะบุกบ้านเราเหรอ
โอ้
ถือคุณนายไว้เลยถือคุณนายไว้รอคุณนายมีเกือบสองร้อยอันนะมาดิ
เอาอันนี้
เฮ้ยเฮียมาจริงด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ยบุกบ้านจริง โอเค โอเค
โอ้ยตกใจหมดเลย
ตุยหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยได้อะไรมาเนี่ยอ๋อ
ไหนไหน
ไม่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 เขาเข้าใจผิดเขาเข้าใจผิด
ศพเอเลี่ยน
เฮ้ยตัวตัวกล่องแดงมากล่องแดงมาตัวกล่องแดงมากล่องแดงมากล่องแดงมาเปิดสิครับ
นะมันบอกว่า ฝนฝน ฝนอะไร
กล่องแดงมากล่องแดงมา
เปิด เปิด
มันมาอีกแล้วโล่ไม่เอาไม่เอาโล่
โอ้โฮกล่องแดงใหม่เอี่ยม เดี๋ยว เดี๋ยว เขายังไม่เปิดเลย กล่องแดงเนี่ย โคตรใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้ใช่มันสีสีสดงดงามลูกซอง
สด โอ้ คุณนาย สองกล่องเลยเหรอ?
ใช่สองกล่องเลยกล่องแดงสองกล่องเลยโอ
ถ้าหาก้ว่าใครไม่ทันกิจกรรมเนี้ยเนี่ย ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ
พลาดมากเลยใช่พลาดมากเลย
พลาดมาก อะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับกับดักอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยกับดักกับดักมา
กับดักหล่น
กับดักหล่นเต็มเลย โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
้
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ
ไม่ไหวแล้วแอดมินไม่ไหวแล้ว
นิดเดียว
รับไม่ไหวแล้ว
กับดักหมี โอเค ต้องการอยู่พอดีเลย
กำลังหาของอยู่เดี๋ยวกลับไปกำลังหาเหล็กหาเชื้อเพลิงอยู่ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เนื้อแมมมอสเนื้อแมมมอส
เนื้อแมมมอธหล่น
ให้กู ให้มาอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เอาอย่างอื่นได้ไหม
โอ้ดีๆ ๆ ๆ ทำดี ทำดี แอดมินทำดี หิวพอดีเลย
อะไร
เดี๋ยว ๆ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 ๆ
อะไร
อยู่ดี ๆมันก็ดับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรน่ะตัวอะไรน่ะเฮ้ยตัวอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายผีกระต่ายผี ตัว
เดี๋ยว ๆ ๆว้า
ตัว อ้า อย่าอย่า อย่า เฮียแม่งตีโคตรแรงเลยทุกคน
ยังไม่ทำอะไรเลย หรือว่าเราจะต้องใช้ไอ้เครื่องอันนี้เผามัน
ฝืนได้ปะ เฮ้ยฝืนได้
ได้ เกือบไปแล้ว เกือบออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแครอทว้ายแครอทถือขวานแครอทถือขวานว้าย
เดี๋ยว อะไรอะ
ว้ายแครอทถือขวาน
<chuckles> ฆ่ามัน เฮ้ย ๆ ๆ ๆ ฆ่ามัน เอาเผา เผา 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 เชื้อเพลิงเผา วิ่งมานี่ อย่าวิ่งออกไปไหนเล่า รีบเผา ๆ ๆ ๆ มัน เขาจะตุย เขาจะตุยเขาจะตุยเออ
เอ้ ยตายไป
อะไรวะเนี่ย โอ้ คลิปนี้แบบไม่ต้องตัดเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นรัว
เฮ้ยนี่ขวานอะไรอ่ะ
ๆ ไหน
นี่มันไม่ใช่ขวานปกตินี่หว่า ขวานยักษ์ขวานยักษ์ขวานใหญ่อยู่นะเนี่ยอุ้ยนี่ขวานยักษ์ขวานยักษ์เอาขวานยักษ์อุ้ยอุ้ยตีทีเดียวตุยเลยทีเดียวตุยเลย
ว้าย เดี๋ยวๆๆ ๆๆ อ้อ ตีมันดิ
นี่อุ้ยอุ้ยตุยเลยอุ้ย
อือ ๆ ๆ
ไม่ต้องมีเลือดไฟฟ้าแล้ว
ขาด ขาดแต่กระเป๋ายักษ์
ว้าวนี่มันขวานอะไรเนี่ยขวานอะไรเนี่ยโอ้ สับทีเดียวดังปึ๊บนี่แน่หมาก็ตุยอ่ะโอ้โหอาวุธเทพสัสๆเลยเทพจัดเลยทุกคน
อาวุธของแอดมิน
นี่มันขวานแอดมินนี่หว่าเฮ้ย
ขอให้สนุกในสัปดาห์หน้า อ้าว
ไปแล้วเหรอ
แอดมินบอกว่าอย่างงั้นน่ะ ขอให้สนุกในอิเวนต์สัปดาห์หน้า เดี๋ยว ๆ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 
อะไร
นก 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 เพชรจะกลับมา
เฮ้ยอะไรอีก
ห้านา
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพายุพายุน้ำแข็งพายุหิมะ
อ้าว
โอ้ เฮ้ย
มันไม่ขึ้น
เฮ้ย
ความเย็น
เฮ้ย
พายุอะไรเนี่ย Breaking
อาจจะมีอะไรมาให้เราอยู่ก็ได้รอรับเลยรอรับรอรับ
เพชร เพชร พายุเพชรแน่นอน
โอ้พายุเพชรโอ้ยรอเลยครับรอเลยรอเลยโอ้ย
นี่ไง นี่ไง
โอ้ย ยู เอฟโอ
นี่ไงเพชร
ยู เอฟ โอ
แล้วเพชร เพชร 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 เก็บก่อน เก็บก่อนเพชรหล่น
เก็บเก็บเพชรก่อนเก็บเพชรก่อนเก็บเพชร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 
ใครเก็บใครได้
เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร
มันได้กันทุก ท มันได้กันทุกคนนะคะ
โอ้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 
มันมองเห็นของใครของมัน นี่ๆ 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 ๆไหน ยู เอฟโอ อะ มันอยู่ตรงไหน
โอ้
อ๋อ อยู่ข้างบน
โอ้ ยู เอฟโอยู
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
เอฟโอ
Black Hole เหรอ?
ไม่รู้อะ <laughs> เออ black
Black Hole Black Hole
black hole black hole มีไหมมีไหมแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองเหรอ อันนี้เหรอเก็บเพชรเฮ้ยเดี๋ยวหิว
เก็บ
หิวหิวกิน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 อุ้ยเกือบตุยโอ้ยเกือบตุย มันจะสนใจเพชรไง โอ้
เช้า
โห
โอ้ ถ่ายรูปเสียหน่อย ถ่ายรูปเสียหน่อย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยเก็บเพชรเก็บเพชร โอ้โห
ถ่ายรูปรัว ๆ
โอ้ใครไม่เล่นถือว่าพลาดมากเลยบอกเลยตอนสี่ทุ่มเนี่ยใครไม่เล่นคือแม่งพลาดแล้วเนี่ย เลขไหม หมดยัง หมดหรือยัง หมดใหม่เหรอใช่แล้ว
โอ้โอ้โอ้หล่นรัวๆหล่นรัวๆหล่นรัวๆ
โอ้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 
โอ้
โอ้
แล้วผมพลาด
ว้า
โอ้
ว
ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเยอะมาก
สิบปะเหมือนจะสิบนะรอบเนี้ย
โอ้ยมามากกว่านั้นอีก <laughs> โว้
สิบ โอ้ อิจฉาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อมันมันเตะแล้วออกมันเตะแล้วออกก็คือหมดแล้วไง
หลุด
อ้าวตัวอย่างตัวอย่างอะไรให่ม่เนี่ย
ใช
อ่าใครไม่เล่นเสียใจด้วยนะครับ ใครไม่เล่นเสียใจด้วยนะฮะ